เอาสบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคน วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง oud ditthavong สีมานำเสนอเมนู เกี่ยวกับไข่พี่น้องช่วงโควิดเนาะ เฮ็ดเมนู ต้มเค็มไข่พะโล้นี่แหละพี่น้อง ใส่งามๆเอามาต้มกันเลยพี่น้องจัดเรียงใส่หม้อ ให้พอดีทั่วก้นหม้อพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ สองแม่โขงออนทัวร์เฮา สุขสบายดี ทางยาไอ้บ่าวเซกองนำพี่น้อง บ่าวเอ้ยเพิ่นไปจวด ป่าเมื่ออาทิตย์กี้นี่นี่เป็นตาม่วน แล้วพี่น้องมันพอดีเต็มก้นหม้อแล้วเอาน้ำใส่เลยบัดนี้พี่น้องไปต้มก่อน ก่อนจะเฮาสิ นำไปเฮ็ดเมนูสองเมนูนั้นเนาะ ก็สิเฮ็ดไข่ลูกเขยแน่พี่น้องแล้วก็เฮ็ดไข่พะโล้แน่ จะนำมาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นตาแซ่บหรือบ่เนาะเพราะว่าลูกสาวเพิ่นจะกินไข่ลูกเขยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำบ่ต้องใส่หลายพี่น้องใส่พอดี เพียงอันให้มันท่วมไข่พี่น้อง ไข่มันจังสุกทั่วถึงกัน ปิดฝาหม้อแล้วก็ไปค้างเตาเลยแหละพี่น้อง โอ้ลืมลืมพี่น้องให้ต้มใส่เกลือนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไข่เฮา ออกมามันจะนัวนัวพี่น้องมันจะบ่จืดซืดเนาะ ใส่ประมาณ บ่วงใหญ่เลยพี่น้อง ถือว่าเฮาต้มแบบนี้เวลาเฮามากิน ไข่ต้มแล้วมันจะแซ่บมันจะมันจะกลมกล่อมพี่น้อง พอเกลือมันจะซึมเข้าไปทางหน่วยไข่เนาะ เอาขอเวลาต้มซะก่อนพี่น้อง ไฟก็หาดังพี่น้องเลย ต้มประมาณน้ำฟดแล้วก็ประมาณสิบนาทีห้าสิบห้านาทีแล้วเราก็มาแช่น้ำเย็นแล้วก็ปอกพี่น้อง เอามาเฮ็ด น้ำราดหน้า ไข่ลูกเขยเลยพี่น้องเอามักเล่นใหญ่พี่น้องมาซับมุ่นๆเนาะตอนน้อยๆ เพื่อให้มันสุกไว แล้วก็กระเทียมสองกีบมาซอยบางๆไปไปคั่วพี่น้อง มาใส่เครื่องปรุงนำกันเลยพี่น้อง และค้างบัดเดียว ใส่ขนอพี่น้อง เครื่องบ้วง ตามด้วยผงนัวน้อยหนึ่ง เกลือพี่น้องขาดบ่ได้เด้อเกลือเด้อพี่น้อง น้ำตาลเฮ็ดสีบวงใหญ่บวงหนึ่งพี่น้องจะเฮ็ดส้มหวานพี่น้อง แล้วเราก็นำไปค้างแล้วก็คั่วเลยพี่น้อง ตามด้วยน้ำน้อยหนึ่ง แล้วก็คั่วเพื่อบ่ให้มันอันนั้นเพื่อให้มันสุกพี่น้องคันเราบ่ใส่น้ำเลยมันจะแห้งแห้งไว ก็คั่วคั่วใส่เตาไฟฟ้าเนาะ เฮ็ดไฟอ่อนๆนะพี่น้อง ให้มันสุก เคี่ยวให้มันเป็นเข้มข้นซอสเลยพี่น้องเอ้ย สีสันเริ่มมาแล้วพี่น้อง หอมกระเทียมพี่น้องเอ้ยหอมหอมจวดจวดเลยเอา เอฟ ซี ทางปากซันเฮาเด้อกบจวดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้กบจวดแกงปลาเป็ดปลาข้อเด้อ พัวพันเพิ่นเลย มาแล้วพร้อมใช้งานเลยพี่น้องเนี่ย ขอเวลาไปแช่น้ำเย็นก่อนบัดนี้ ผ่านมาสิบกว่านาทีแล้ว นี่แหละพี่น้องสีสันซอสก็ขอซีมึงก่อนพี่น้องรสชาติจะเป็นยังไง อือหือ กลมกล่อมพี่น้องส้มหวานตามสเต็ปเลยพี่น้องเอ้ย ปลามันเย็นนะเฮามาราด ไข่ทอดเฮา เฮามาเริ่มเจียวน้ำตาลเฮ็ด ไข่พะโล้ก่อนพี่น้อง น้ำตาลประมาณถ้วยน้อยหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย เพราะเวลาเฮาคั่วแล้วมันจะบ่มีรสชาติหวานปานใดพี่น้อง แต่สำคัญอย่าให้มันดำเด้อพี่น้องเด้อ คั่วคนตลอดเฮ็ดไฟอ่อนๆจวดพี่น้องเอ้ยหอมกลิ่นน้ำตาล คันว่ามันดำแล้วมันจะกลายเป็นขิวเลยพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญเราเตรียมน้ำไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมน้ำดื่มบริสุทธิ์ไว้อยู่ข้างเลย กะมันได้ที่แล้วเรา ก็ทอกน้ำใส่มันก็จวดเลยพี่น้องเริ่มสีสันแล้วเนาะพี่น้อง ข้าพเจ้าสิเฮ็ดเป็น ออกเหลืองๆหน่อยนึงพี่น้อง ส้มอมเหลือง เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง สีสันมาแล้วเตรียมตัวแล้วพี่น้องบาดนี้ฮะ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วพี่น้อง ข้าพเจ้าจะมักสีเหลืองๆหน่อยๆพี่น้อง เริ่มเลยทอกน้ำใส่เลยพี่น้องบาดนี้ อุ้ย อ่อนซ้อนเลยพี่น้องหอมกุ่นจากเตา ใส่น้อยๆก็เด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่หลายๆ ใส่ประมาณครึ่งลิตรก็พอ หรือว่า แปดร้อยมิลลิลิตรก็ได้ เอาเครื่องปรุงมาเอาเครื่องมาใส่เลยบาดนี้ เอากระเทียมกับ หัวขิงพี่น้อง อันนี้หมูข้าพเจ้าสิใส่น้ำ ขิงซอยพี่น้องสามสี่อัน แล้วกระเทียมทุบ เคี่ยวไปใส่กับหมูเลยพี่น้องแต่สิเอากระเทียมกับขิงใส่ก่อน เพื่อให้มันนั่นหอมเคี่ยวเครื่องหอมออกก่อน ลำบากพี่น้องเอ้ยถ่ายผู้เดียว จ้าย โอ้ยข้าพเจ้าเห็น อันแม่โขงออนทัวร์เพิ่นไปกินข้าวเมื่อว่าง ต้มกบพี่น้อง ว่าง สามสี่ มื้อหลังโอ้ยเป็นตาแซ่บน้ำเพิ่นอีหลี มาเอาเครื่องปรุงใส่เลยพี่น้องบาดนี้ ขนอบวงหนึ่ง ผงนัวพี่น้องเครื่องบวง น่ะใส่ลายนัวลายพี่น้องเลย ที่สำคัญเกลือพี่น้องนี่ปลายบวงหนึ่ง เติมขนออีกหน่อยหนึ่งเพราะว่า เฮาบ่ได้เน้นหลายอันนะพี่น้อง สามสี่อย่างเฮ็ดกินแต่ละเทื่อก็ได้ ก็ปะให้มันฟดแล้วเฮาก็จังเอาซีนลงบาดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝรั่งเศสก็มานขนาดพี่น้องเอ้ยซองโอเคฟิตซิงเพิ่น ตึกเบ็ดตึกป่าโอ้ยอ่อนซอนเพิ่น ฝากกดติดตามซองเพิ่นนำโอเคฟิตซิงพี่น้อง มาน้ำฟดแล้วก็เอากระดูกหมูลงเลยพี่น้องบาดนี้เคี่ยวไปน้ำกัน กล่อมใส่เลย มานำเสนอไข่ลงไปน้ำ หลังจากซีนหมูมันเคี่ยวซีนหมูมันโดนเติบแล้วก็เอาไข่ใส่บาดนี้พี่น้อง สีสันงามตาเลยพี่น้อง เอาไข่ลงประมาณสิบห้านาทีก็ถือว่าพร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง สังเกตไข่ยังขาวๆเนาะอีกสิบห้านาทีมาเบิ่งนำกันว่าสีไข่สิเป็นจังได ขนาดเอาลงแป๊บเดียวก็ยังเหลืองๆสีเหลืองทองล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสำคัญเฮาเจียวน้ำตาลแหละบ่ให้มันไหม้หลาย เรียบร้อยพร้อมละบาดนี้พี่น้องให้มันฟดอีกสิบห้านาทีพอกัน แน่ สีสันมาไวปานขี้ตัวพี่น้องเอ้ย ก็สีสันประมาณนี้แหละพี่น้องพร้อมตักเสิร์ฟได้ ข้าพเจ้าสิไปปรุงให้เย็นแล้วก็สิไปเตรียมทอดไข่ เนาะพี่น้อง เตรียมทอดไข่อันสิมาเฮ็ดไข่ลูกเขยบัดนี้สองเมนูล้วนๆช่วงกักตัวพี่น้องช่วงโควิด สีสันงามตาเอาเสียวไข่ลงทอดเลยบาดนี้พี่น้องเร่งรัดขั้นตอนเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะมันยุ่งอยู่ นี่หลังจากทอดมากับสีสันแนวนี้แหละพี่น้อง เราสิเอามีดมาผ่าครึ่งแล้วก็จัดใส่จานเลย นี่แหละ เร่งรัดขั้นตอนตลอดละพี่น้องเลยผู้เดียวเฮ็ดมันยุมันยะ ภาษาลาวมันยุมันยะก็ บ่จักบรรยายเลยพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างหลายอันหลายแนวเฮ็ด จัดเรียงใส่จานแล้วก็ เอาซอสราดหน้าพี่น้องซอสมักเล่นที่เฮาเฮ็ดเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แหละ จะได้เนาะบ่าวเซกองเฮานี่คือบ่เห็นเคลื่อนไหวช่วงนี้พี่น้อง ฝากกดติดตามทางเซกองเฮาเด้อพี่น้องเด้อชื่อภาษาอังกฤษดอกบ่าวเซกองเนาะ แล้วก็ฝากช่องโอเคฟิชซิ่งอยู่ทางฝรั่งเศสเพิ่นมักตึกเบ็ดตึกกลางพี่น้องมานเป็นมานทางนั้นก็ได้ ออนซ้อนเพิ่นอยู่ สำเร็จเลยพี่น้องโรยด้วยซอสเลยบาดนี้เนาะเนี่ยเริ่มมีสีสันบ่มีผักมื้อนี้พี่น้องลูกสาวเพิ่นบ่มักกินผักหอมป้อมธรรมดาจะซอยผักหอมป้อมน้อยๆแล้วก็โรยหน้าแล้วก็สีสันงาม
เอ้ยมา เน่ม
โอ้ยจังแม่นยุ่งเนาะจักหน่อยน้ำร้อนลวกหัวแหละผู้ช่วยพี่น้องเอ้ยซันตะไปจับไปทางไหนละนี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเมนูไข่พะโล้พร้อมเสิร์ฟคือกันอะไรนี่ก็ได้นี่แหละพี่น้องโดยรวมก็สีสันก็ประมาณนี้ละขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่แวะมารับชมรับเบิ่งนะพี่น้องขอให้โชคหมานร่ำรวยหมดสุผู้สุคนถูกผิดบ่หรือว่าบ่คักบ่แน่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องเพื่อถอดถอนบทเรียนนำกันโอ้ยนานาอันล้างถ้วยล้างบ่วงเตรียมถ้วยเตรียมบ่วงท่าแล้วพี่น้องอ้าวพร้อมเสิร์ฟพี่น้องบาดนี้เนี่ยสีสันมาแล้วฮอดเวลากินแล้วพี่น้องนานา ditthavong สมไส้ไข่ลูกเขยภาษาบ้านเฮาก็คือไข่เอ่อทอดไข่ทอดไข่ต้มเนาะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดน้ำซอสมักเล่นราดหน้าตักคำใหญ่ๆมึงดูตักคำใหญ่ๆมึงดูเฮ็ดนุไปคำละหน่วยเลยเออเฮ็ดของโปรดเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยข้าพเจ้าเฮ็ดให้กินประจำทุกๆปี <laughs> เอาเว้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมาเลยพี่เอ้ยฝากช่อง YouTube เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ้ายใหญ่เพิ่นนั่นมีคนติดตามหลายแสนแล้วแหละเนาะแม่โขงออนทัวร์ที่เพิ่นมักไปมักมาอยู่ประเทศลาวเฮาตลอดเนาะเป็นคนจังหวัดนครพนมเนาะก็ฝากขึ้นฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทั้งเซกองเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเซกองเด้อมากินข้าวแลงนำกันกับนานาเอาสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาแวะมาชมสำหรับทริปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่สบายดี.